คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทุกตัวเลขที่นำเสนอได้มาจากการคาดการณ์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยง ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนที่รับชมรับฟังทางช่องอุรัสยา Channel นะครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่านะครับอ่ามื้อนี้น้องอุ้มกับผมบ่าวสุริยะคนโกนะครับก็ได้นำข้อมูล เลขเด็ดแนวทางหวยนะครับมาฝากสมาชิกพ่อแม่พี่น้องทางช่องของเฮาอีกคือเก่านะครับ เริ่มแรกแหกหมานพบพ้อกับแนวทางของผู้สร้างฝันวสันวาเพิ่นว่าพี่น้องอ่าเพิ่นเน้นล่างเด้อพี่น้องสามตัว เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้าว่าซั่นพี่น้องก็อ่าซอยกันพิจารณาเบิ่งเนาะ แนวทางเงินไหลมานะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้สองกับเจ็ดเด่นนะครับเข้าเจ็ดนะครับด้านบนนะครับงวดนี้เพิ่นให้มานะครับ เด่นหากับศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเด่นหากับศูนย์ แนวทางวิ่งหาความสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มานะครับ แลนบนวิ่งมาราธอนหานะครับให้พ่อแม่พี่น้องก็พิจารณาเอาเบิ้งนะครับ สองโตล่างก็ห้าเจ็ดมาสันว่า ส่วนด้านบนเพิ่นให้มาสามหางเนาะพี่น้องมีศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ สองโตก็ศูนย์ สี่ ส่วนด้านล่างเพิ่นก็ให้มาสามหางคือกันเนาะพี่น้องเนาะ มีหนึ่งสอง สามสอง หนึ่งหกนะครับพี่น้องพิจารณาเอาเบิ่งเด้อพี่น้อง เป็นแนวทางของแอดนั้นเนาะครับใบนี้เนาะเพิ่นก็ให้สามตัวมา อ่าเต็งโต๊ดสิบสองชุดว่าซั่นว่าสิบสองตัวนะครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ คู่โต๊ดเพิ่นให้มาคือกันเนาะพี่น้องมีแปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งเอาหันมักกะจังจวดจังจ่าเนาะพี่น้องเนาะ ใบนี้แอดราศีสิงห์เด้อพี่น้องเด้ออ่าหวย อ่าตามสูตรเพิ่นว่า เบิ่งเอาเด้อพี่น้องสามตัวเพิ่นให้มา สองแปดเก้าว่าซั่นว่าที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าอยู่ ก็พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอางวดนี้ก็บ่รู้ว่าสิออกหัวออกก้อยเนาะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเบิ่งเอา ส่วนใบนี้เป็นของแอดลือลั่นสนั่นเมืองเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกะให้มาแล้วนะครับชอบเป็นการส่วนตัวว่าซั่นว่าก็ให้มาสามหางมีห้าสามแปดสามเก้าสามเด้อพี่น้องเด้อ ก็ที่ผ่านมาเพิ่นก็ ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็เข้าดีอยู่แต่ว่าหลังๆมาก็ รู้สึกว่าสิบ่เข้าปานใดนะครับก็บ่รู้ว่าเป็นย้อนหยังย้อนว่า หวยล็อกบ่ก็บ่จักเด้อพี่น้องแต่ว่างวดนี้ก็เพิ่นให้มาจังซี่นะครับพี่น้องพิจารณาเบิ่ง ส่วนใบนี้ก็เป็นแอดแพนๆนะพี่น้องเพิ่นเป็นสูตรใหม่เพิ่นนะครับเพิ่นให้เน้นเก้าสามนะครับด้านบน เก้าสามเพิ่นวงไว้อยู่แดงๆพี่น้อง ส่วนล่างเพิ่นเน้นสามเก้าเก้าสามเน้นๆเลยกันแปดสามสามแปดว่าซั่นพี่น้องพิจารณาเอาเด้อ ส่วนใบนี้เป็นของแอดหนุ่มเด้อพี่น้องเด้องวดก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ให้เด่นเจ็ดกับเขาอยู่ สองเจ็ดตัวกลับเด้อพี่น้องงวดว่าคันนี้เพิ่นให้เด่นแปด ก็หลุดครับพี่น้องหลุดแต่ว่าไปเข้าไอ้เลขล่างหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับพี่น้องข้างเทิงผุนแถวเทิงผุน นะครับงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วครับบนตัวเดียวเลขเก้ามองกล้องอยู่นะครับจับสองตัวจับคู่กับมีเจ็ดเก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเขา ใบนี้เป็นหวยปฏิทินเด้อพี่น้องเด้องวดวันที่หนึ่งก่อนพุ่น เพิ่นก็เข้าอยู่เจ็ดสองนะครับพี่น้องงวดว่าหันนี่วันที่สิบหกวันหันนี่เพิ่นก็เข้าอยู่หกหนึ่งเข้าล่างเด้อพี่น้องเด้อเข้าด้านล่าง งวดใหม่หนึ่งกรกฎาคมนี่เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับสามชุดนะครับวิ่งสองวิ่งสามวิ่งห้านะครับสามตัว ก็มีศูนย์สองสี่สองเจ็ดสอง วิ่งสามกับสองสามสี่สามเจ็ดสามวิ่งห้ากับหนึ่งห้าสี่ห้าแปดห้าเด้อพี่น้องเด้อ ใบนี้ก็เป็นของหนุ่มตาคีวสันว่าพี่น้องเพิ่นก็ให้มาเด้อสามตัวเด้ออ่าวิ่งบนเก้าวสันว่าสามตัวกับสามห้าเก้า สามเก้าห้าห้าสามเก้าห้าเก้าสามเก้าสามห้าเก้าห้าสามวสันว่า ชุดเบิ้ลของเพิ่นก็สามเก้าสามห้าเก้าห้าเก้าห้าเก้าวสันว่าชุดล่องห้าเก้าหนึ่งเจ็ดห้าเก้าเก้าหนึ่งสามจังได้กับพี่น้องกับพินิจพิจารณาเอาเองเด้อ สอเมืองชัยนะครับใบนี้ของอาจารย์สอเมืองชัยนะครับเพิ่นไข่มาหลักสิบสามหลักหน่วยเก้านะครับกระจับคู่ก็เป็นสามเก้านะครับ ชุดกันของเพิ่นก็มีเก้าสามกับสี่เก้าเนาะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเด้อของแอดเมืองชัย ส่วนใบนี้ก็เป็นหวยอาจารย์เต๋านะครับเนาะเพิ่นก็ให้มา วิ่งบนเก้าว่าซั่นว่า สองตัวเพิ่นก็มีเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก เก้าแปดเพิ่นเน้นให้สามตัวได้พี่น้องตัวดอกจันเก้าสาม เก้าหกกับเก้าแปด ส่วนใบนี้มาตามสัญญาเลขรัฐบาลว่าซั่นว่าเพิ่นให้มาหางเดียวเน้นๆพี่น้องหกเจ็ดแปดว่าซั่นว่าโอ้เลขพี่เลขน้องเนาะ หกเจ็ดแปดขอแค่คำขอบคุณว่าซั่นว่า ของอาจารย์บ้านไผ่เมืองคนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้มาอ่าแปดตัวเนาะก็มีห้าสาม หกสาม ห้าสี่ หกสี่ ห้าเจ็ด หกเจ็ด ห้าแปด หกแปดเด้อพี่น้องที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าดีอยู่เด้ พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อ ส่วนใบนี้แอดระเด่นว่าซั่นว่าเพิ่นว่าวิ่งบนเก้า ศูนย์ว่าซั่นสองตัวพี่น้องรับประกันมาตัวล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า จับคู่สองตัวเพิ่นก็มีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่ง ส่วนใบนี้ขายข้าวซื้อคักๆว่าซั่นว่าพี่น้อง <laughs> ผมก็เคย หัวตาหัวตาพ่อเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่ง ล่างเพิ่นก็บอกว่าล่างเท่านั้นว่าซั่นว่าก็มีสามศูนย์ ศูนย์สาม สามเก้า เก้าสามเด้อพี่น้องเพิ่นก็บอกอยู่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงว่าซั่น ก็ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง ขายข้าวซื้อคักๆเพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นของแอดมุกว่าซั่นว่าพี่น้องเพิ่นก็ให้มา เด่นแปดเพิ่นว่าจับคู่เพิ่นก็ห้าแปด เก้าแปด ศูนย์แปดว่าซั่นว่าของเพิ่นก็เข้าดีอยู่เด้พี่น้องก็พินิจพิจารณาเบิ่งเอาเด้อ อ่าใบนี้ก็เป็นแนวทางของลาภผลพูนทวีว่าซั่นว่าเพิ่นก็ให้เด่นสามเด่นหกเด่นเจ็ดเด้อพี่น้องจับคู่สองตัวเพิ่นก็สามสอง สามห้า สามเก้า หกสอง หกห้า หกเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้าเด้อพี่น้อง ลาภผลพูนทวี ผมพามาปิดท้ายกับหวย เละเพิ่นว่าซั่นหวยเละ โอ้ยแอดมินก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะพี่น้องเนาะสิจบแล้วก็ได้ รวยเละเพิ่นว่าเพิ่นให้เด่นสามกับเก้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็เข้าดีอยู่เด้พิจารณาเบิ่งสองตัวก็มีสามสอง สามสี่ สามหก สามแปด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปดเด้อพี่น้องเด้อของเพิ่นก็ เข้าดีอยู่พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาหวยรวยและเพิ่นว่าซั่นว่า ท้ายที่สุดแท้ๆก็ขอฝากพี่ฝากน้องนำเลยเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดต้องการหมูทุบหมูฝอยหมูสวรรค์อ่าหรือว่าสิเป็นหมูแทงหรือว่าสิเป็นอ่า ปลาส้มนะครับ สินค้าโอท็อปพวกนี้นะครับก็ติดต่อมาได้ทางช่องอุรัสยา Channel นะครับหรือสิเป็นกิ่งกลางกันเข้ามาทางเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม ห้า หรือว่าสิเป็น ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สาม หก เก้า สาม ศูนย์ ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อหรือสิ add ไลน์มาทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้เด้อพี่น้องกิ่งกลางกันเข้ามาซอยอุดหนุนทางทีมงานช่องอุรัสยา Channel เนาะพี่น้องเนาะ น้องใหม่ก็เพิ่งหัดเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อขอฝากเนื้อฝากตัว ครับ ที่ก้าวมาล้วนแล้วก็ ทุกสำนักทุกอาจารย์ทุกตัวเลขก็ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคันมักก็จัง จวดจังจัดน้ำเพิ่นนะพี่น้องคันบ่มักก็ขอให้ผ่านเด้อพี่น้อง ในความเป็นจริงก็บ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะบ่มีผู้ใดคาดเดาใดว่ามันสิออกตัวใดก็เป็นเพียงการ ประมาณการสถานการณ์การคาดเดาเอาซื่อๆกับความเชื่อความชอบประกอบกันหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะจังเป็นเกิดเป็นตัวเลขกันมาซื้อน้ำเพิ่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ซะก่อนนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ